สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่านด้วยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ เหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็จะมาพูดคุยถึงเหรียญห้าบาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ยังมีพบเห็นตามเป็นเงินทอนนะคะ ยังพบเห็นตามตลาดทั่วไปนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะหายากมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครชอบสะสมก็อย่าผ่านเลยนะคะ เพราะว่าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดสวยงามก็น่าสะสมเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆไปตลาดเจอเงินทอนก็สังเกตดูบ้างนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะคะ ทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดงนะคะ ราคาห้าบาทตรงกลางไม่มีรูนะคะ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญนะคะ ด้านหน้าเรามาดูบ้างนะคะ ด้านหน้าก็กลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะคะ แล้วก็ฉลองพระองค์ครุยบริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูข้อมูลข้างหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะ บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ และพระปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด เบื้องล่างก็จะมีเลขบอกราคา ห้า บาท อาราบิกและก็เป็นราคา ห้า บาท โดยมีข้อความว่าบาทนะคะ คั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันที่ประกาศใช้ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตมากเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญนะคะ มากมาย หาได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมนะคะ พี่จอยถ้าเป็นเหรียญรเก้าที่ใหม่ๆ หรือว่าผ่านการใช้งานมาน้อย พี่จอยก็เก็บ ส่วนมากพี่จอยก็เก็บเกือบหมดนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอยให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ สวยงามนะคะ เหรียญของพ่อหลวง อ่า พ่อหลวงรเก้าของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าชอบสะสม เก็บได้เก็บเลยนะคะ อนาคตสดใสแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถึงแม้ว่าช่วงนี้เขาจะไม่จัดอันดับนะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยังไม่มีอันดับที่เขาจัดมานะคะ แต่ว่าก็สวยงามไม่แพ้กับพศอื่นๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสะสมก็จะสะสมเผื่อ อ่า กำไรข้างหน้าหรือว่าจะสะสมให้ลูกหลานดูเป็นมรดกตกทอดในอนาคตก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยชอบสะสมนะคะ พี่จอยก็จะสะสมเหรียญห้า เหรียญสิบ เหรียญบาท เหรียญห้าสิบ เหรียญสองบาท เหรียญยี่สิบห้าตังค์จะสะสมหมดนะคะ การสะสมคือการออมนะคะ เพื่อนๆจ๋าโปรดจำไว้นะคะ การสะสมคือการออมสะสมวันนี้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้านะคะ พูดมากไปหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า